สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆอีกคันครับ วันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ อันนี้ Ford Ranger 4 ประตู เข้ามาที่ร้านนี่จัดครบชุดนะครับ เราทำหุ้มเบาะ ที่ถ่ายให้ดูนี่นะครับ เป็นหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ มองผิวเผินมองแทบไม่ออก ว่านี่คือชุดสวมนะฮะผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็ ถ่ายให้ดูด้านหน้านี่ครับ อันนี้เป็นสีดำยืนนะฮะแล้วก็มี แลบสีแดงตรงกลาง อันนี้สีแดงนะครับ แล้วก็ด้ายเย็บนะฮะ สีแดงนะครับ อันนี้เย็บเป็นแบบตะข่ายหรือแนว VIP นะฮะ จุดสังเกตนะครับ งานของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นี่เราใช้ด้ายไนล่อนนะครับ อันนี้ด้ายไนล่อนนะครับ ในการเย็บเนี่ยสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ เลยรับประกันปีแตกกันให้ 3 ปี นะครับนี่ผมถ่ายให้ดูด้านหน้า แล้วก็จะถ่ายให้ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะฮะแยกนะครับ มีหัวหมอนด้านหลังนะฮะ แล้วก็ด้านหลังสุดนี่เราทำกระเป๋าสองข้างนะครับ กระเป๋าสองข้างนี่ฮะแล้วก็หนังเราใช้หนังหนา1มิลเต็มนี่ถ่ายดูใกล้ๆนะครับ1มิลเต็ม ประกอบด้วยฟองน้ำและรองด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าทีคอร์ดอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ใช้กันทนๆเลยนะฮะสำหรับ Ford Ranger สวยๆคันนี้นะครับ แล้วก็มาปูพื้น 5D นะฮะปูพื้น 5D นี่มีมากมายกันหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่างานแต่ละเจ้าก็ แตกต่างกันไป แต่งานของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ลักษณะคืออย่างนี้ ความหนานี่ 13 มิลเต็ม นะครับ แล้วก็ปีพื้นหลังเป็นตัวกันลื่นนะครับตัว anti-slip นะฮะอันนี้นะครับ นี่ถ่ายให้ดูด้านหลัง ถ่ายให้ดูด้านหน้า เห็นงานกันชัดๆนะครับ และจะมีหมุดทองเหลือง นี่นะครับ หมุดทองเหลืองเนี่ยเป็นกันแล้วก็มีกิ๊บล็อกนะฮะกิ๊บพลาสติกล็อกอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะสำหรับ Ford Ranger สวยๆคันนี้นะครับ ฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะฮะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ นะทุกส่วนนะฮะด้านหลัง นะครับ แล้วก็มาด้านคนขับนะครับ ด้านคนขับ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่หัวหมอนไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนี่นะฮะจนมาถึงพื้น 5D นะครับนี่ส่วนหนึ่งแล้วก็นี่ถ้าของทางร้านเรานี่เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกนี่แข็งๆตรงนี้เพราะว่าส้นเท้าเนี่ยตั้งแล้วก็ต้องสลับไปมาสลับไปมาอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกทำให้ใช้กันทนๆเลยนะครับ นี่ ชอบสีไหนเนี่ยนะครับ มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับ หรือว่านัดคุยกันก่อนได้ที่ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ใจดีนะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอ อันนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ